ฉลองยอดทะลุ 1 ล้านวิว และวันคล้ายวันเกิดผู้บริหารสถานีไทยไทย เมื่อวานไทยไทยนิวส์ได้นำภาพบรรยากาศความสนุกสนานของงานยอดทะลุ 1 ล้านวิว ยอดวิวผ่านทางแอปพลิเคชัน HTV และวันคล้ายวันเกิดผู้บริหารสถานีไทยไทย เมื่อวันที่ 27 เมษายน มาฝากแฟนๆชาวไทยไทย วันนี้เราก็ยังคงมีความสนุกสนานมาให้ดูกันอีกเช่นเคย ความสนุกสนานของปาร์ตี้ในครั้งนี้จัดขึ้นที่ร้านครัวพฤกษา เรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา งานนี้ต้องขอบอกค่ะว่าได้รับการตอบรับจากศิลปินหลากหลายค่ายเป็นอย่างดี รวมถึง VJ คนเก่งของช่องไทยๆ ไม่ว่าจะเป็น VJ แป้ง VJ เฟรนชิพ VJ แอม VJ พี่ใหญ่ VJ หนอน VJ เบนซ์ และ VJ เบน งานปาร์ตี้สังสรรค์แบบเป็นกันเองแบบนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสีสันบนเวที จากเหล่าลูกทุ่งคนดังที่หมุนเวียนกันขึ้นมาสร้างความบันเทิงบนเวที เริ่มกันที่พี่เจเน็ตเขียว ออกมาโชว์สเต็ปเพลงแอะแอะฝรั่งหัวใจลูกทุ่งอย่างพี่โจนัสแอนเดอร์สัน มาในเพลงกวางขาวอยู่กลางเขา
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วกินเหล้ากระวังระยองยะลาอยากกินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรถยาด้วยตาดีตายปีเดียวเหลือปีเดียวหิ้วหนีเงาไปหิ้วหนีเงามา
ครบรอบวันคล้ายวันเกิดของผู้บริหารสถานีไทยๆ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเซอร์ไพรส์จากอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี มาเป่าขลุ่ยและอวยพรผู้บริหาร รวมถึงการเป่าเค้กที่มียอดวิว 1 ล้านวิวอีกด้วยค่ะ
ช่วยกันร้องดังๆนะครับ สุขสันต์วันเกิดครับ และร่วมฉลองกับล้านวิว STV ไทยไทย Channel
ค่ะวันนี้นะคะดาวมยุรีเองก็ขอแสดงความยินดีกับช่องไทยๆของเราที่ทะลุยอด1ล้านวิว ดีใจด้วยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็อยากจะให้เป็นช่องที่นำเพลงลูกทุ่งของเราไปสู่แฟนเพลงแฟนรายการชาวลูกทุ่งได้ชม ได้รู้ถึงเพลงของเหล่าศิลปินมากมายโดยเฉพาะเพลงของดาวมยุรีด้วยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดี Happy Birthday วันคล้ายวันเกิดของผู้บริหารพี่วัดนะคะ ให้พี่วัดมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง จะทำกิจการงานใดก็เจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะช่องไทยของเรานะคะ ให้จากทุ1ล้านวิว2ล้าน3ล้านวิวจนมียอดเขาเรียกว่านำที่1ในช่องแอปพลิเคชันเลยค่ะ
เสร็จจากการเป่าเค้กวันคล้ายวันเกิดของผู้บริหาร ศิลปินก็ทยอยกันมาสร้างความบันเทิงกันอีกหลากหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นอาจีรพันธ์ ลูกทุ่งสาวธิดาแดน หลิวอารดา สาวกล้วยของหอยโข่ง เฟรนชิพรถไฟดนตรี สาวโยโสระยา น้องไอซ์อุคูเลเล่ น้องแคทอาทิตยา พี่ดาวมายุรี
ความโสดไม่มีใครรู้ ตอนเจ้าชู้รู้ทั้งเมือง รักฉันวันหนึ่ง แอบคุยเรื่องทุกราวให้ฟัง
พี่หนอนอย่ายอมนะอย่ายอมนะ
ตอนโสดไม่มีใครสนเปลี่ยนเป็นคนสุดที่จัง แค่คุยไว้กล้องแต่ยังไม่เจอตัวจริง ชอบให้กดไลค์ใจกดเลยไม่อยากรับ วันนี้เธอกดไลค์ไม่อยากรับ ก็ให้ชอบไป รอให้เราเมื่อไรค่อยมารักกัน อาปัดเธอเธอเธอ โอ้โหบันนาควงให้มา เสียอารมณ์ทำใจบัดจ้องตาไอ้พวงกันมามาทำใจอีมันได้จะใด ผัวทิ้งหนูโดนผัวทิ้ง เขามีผู้หญิงตั้งแต่แฟนหนู ชีวิตตกขีดแดงหมดแรงจะสู้ไม่รู้จะอยู่ต่อไปยังไง
แม้เส้นทางจุดหมายนั้นจะอยู่แสนไกล หนทางที่ก้าวไปอาจเต็มไปด้วยความหนาว
แต่ฉันไม่ต้องการเทวดา มาเป็นแฟนอยากเดินควงแขนสามัญชนคนธรรมดา โอคุเลเลโอคุเลเลโอคุเลเลทำใจฉันแพ้ไปรักเธอจนได้ เสียงมันดังฟังเสียงหัวใจ ต้านทานไม่ไหวเลยมอบใจให้เธอ
ขอโทษสักอยู่นะคะ อยากจีบก็มาจีบเลยนะคะ ขอโทษสักอยู่นะคะอยากได้เบอร์โทรแล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะ
คนไทยเดียวกันมาเด้อรักกันละแพงกันเอาไว้ คนไทยเดียวกันมาเด้อรักกันละแพงกันเอาไว้ บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล เอาคนไทยเดียวกัน
ฉันซอยได้แม่นบ่ใส่นอใส่นอแบ่งให้ยายใส่แน่ตี เป็นอย่างละยายคืออยากมาใส่ตอนนี้ ยายอยากมีคนที่รู้ใจคือกัน
นอกจากนี้แล้วก็ยังมีศิลปินอีกมากมายที่มาร่วมงาน สถานีไทยๆขอขอบคุณในน้ำใจและทุกความปรารถนาดี จากพี่ๆน้องๆศิลปินพี่สื่อมวลชน และบุคคลที่เคารพรักทุกท่าน ติดตามรับชมกันต่อไปอย่างมีเป้าหมายร่วมกัน เพราะคุณคือคนไทย ไทยไทยคือคุณ
ลูกกรุงไทย